105หัวใจเศรษฐี
สวัสดีค่ะดร.บัณฑิตคะ
สวัสดีครับคุณวรวีครับ
แหมวันนี้หัวข้อนะคะคอร์รัปชันในประเทศไทยควรแก้อย่างไร ก็อยากจะให้ดร.บัณฑิตได้เล่าให้คุณผู้ฟังนะคะของหัวใจเศรษฐีนะคะบอกว่าตอนนี้เราก็มี MOU ที่พรรคที่เขาจับไม้จับมือบอกว่าจะเป็นรัฐบาลชุดหน้าพร้อมจะรวมตัวกันแล้วนะคะเป็นพรรคพันธมิตรที่เรียกกันเนี่ยนะคะ แล้วใน MOU ข้อ 7 เขาก็มีเรื่องของคอร์รัปชันว่าจะแก้อย่างไรนะคะตรงใจไหมคะหรือว่ามีอะไรที่
โอ้ดีใจเลยครับ
น่าจะเป็นประเด็นว่า
ครับ
ค่ะ
คือพอเห็นเข้าก็รู้สึกดีใจนะในฐานะที่เราเป็นประชาชนเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าปัญหาคอร์รัปชันนั้นเป็นปัญหาที่รุนแรงในบ้านเราทุกคนก็รู้นะ
ค่ะ
แล้วก็เคยมีผลสำรวจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยจำได้ว่า
ค่ะ
บอกว่าอันนี้เป็นปัญหาที่ประชาชนต้องการจะให้แก้ไข นี่พอเขาอยู่ใน
ค่ะ
MOU กับพรรคเนี่ยก็เลยคิดว่าเนี่ยเป็นนิมิตหมายที่ค่อนข้างดี วันนี้ก็เลยนำเสนอสามแนวคิดนะครับสามความคิด
อืม ค่ะ
เกี่ยวกับปัญหาคอร์รัปชันในบ้านเราเพื่ออาจจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ทำนโยบายครับ
ค่ะ ค่ะ ก็มีกรณีนะคะคือเราก็จะมีเรื่องของดัชนีการรับรู้เรื่องการทุจริตนะคะคอร์รัปชันที่เรียกกันเนี่ยนะคะอยากให้เล่าก่อนว่าตัวเลขมันเป็นไปอย่างไรแล้วก็มันสะท้อนความรุนแรงของปัญหาที่มันฝังรากลึกในบ้านเรามายาวนานยังไงบ้างคะดร.บัณฑิต
คือผมว่าตัวเลขที่ยอมรับมากที่สุดเนี่ยก็คือตัวเลขของดัชนีการรับรู้การทุจริต ซึ่งทำโดยองค์กรความโปร่งใสระหว่างประเทศเขาทำ180
ค่ะ
ประเทศทุกปีนะ แล้วก็นำมาเปรียบเทียบกันของเราเนี่ยในช่วง15
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ย ดัชนีตัวนี้แย่ลงต่อเนื่องเลยนะครับ จนกระทั่งคล้ายๆกับว่ามันสะท้อนให้เห็นชัดเจนเลยว่าปัญหาคอร์รัปชันในบ้านเราเนี่ยมันนับวันจะยิ่งรุนแรงขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับ ก็เลยทั้งที่ความพยายามในการแก้ไขเนี่ยมันก็มีมาจากหลายๆฝ่ายนะทั้งภาครัฐเองภาคเอกชน ก็เลยมีคำถามว่าทำไมเราถึงไม่สามารถที่จะแก้ปัญหานี้ได้ แต่ใจผมคิดว่ามันเป็นปัญหาที่แก้ได้เพราะในบ้านเราเนี่ยในภูมิภาคเราเอเชียเนี่ย ก็มีหลายประเทศที่เคยมีปัญหาคอร์รัปชันมากพอๆกับของเรานะ
ค่ะ
แต่ก็สามารถแก้ไขได้ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ไต้หวันเกาหลีใต้อย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
เนี่ยหรือเพราะฉะนั้นมันก็เลยสะท้อนว่ามันเป็นปัญหาหรือฮ่องกง
ค่ะ
มันก็เลยสะท้อนว่าเป็นปัญหาที่สามารถแก้ไขได้วันนี้ก็เลยให้ข้อคิดอยู่3ข้อในการแก้ปัญหา
ค่ะ
อันแรกเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
ดูจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาคอร์รัปชันในบ้านเราเนี่ยเป็นเรื่องของคอร์รัปชันในภาครัฐเป็นหลักเลยนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับระบบราชการหรือว่าเกี่ยวข้องกับทางฝ่ายการเมืองนะครับ
อืมค่ะ
และถ้าเราสังเกตดูเนี่ยเราจะคิดเลยว่า
ค่ะ
เนื่องจากสเกลของปัญหามันค่อนข้างจะใหญ่มันจะไม่ใช่ การทำผิดเป็นครั้งคราวนะ แต่มันจะเป็นเรื่องของการมี
อืมค่ะ
ระบบ ในการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยฝังอยู่ในหน่วยงานของภาครัฐนะครับ ฝรั่งเขาใช้คำว่าเป็น
ค่ะ
corruption system นะ ก็คือทำกัน
ค่ะ
เป็นระบบเลยนะครับ มันก็เลยทำให้ปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยมันเดินได้ทุกวันนะครับแล้วก็ สร้างปัญหาให้กับประเทศมาก ท่านผู้ฟังนะฟังอยู่เนี่ยอาจจะไม่เข้าใจว่าระบบคอร์รัปชันมันคืออะไรนะ
ค่ะ
จากการวิเคราะห์ศึกษาในหลายประเทศเนี่ยมันก็ชี้ว่าจริงๆแล้วลักษณะของไอ้ระบบคอร์รัปชันเนี่ย
อ่าอ่าค่ะ ค่ะ
มันจะมีอยู่สามลักษณะสำคัญ อันแรกก็คือว่ามันเป็นกระบวนการมันเป็น
ค่ะ
network
อืม ค่ะ
มันเป็นคล้ายๆกับว่ามันเป็นการทำเป็นเครือข่าย ของคนหลายๆคนที่ผู้มาทำงานร่วมกัน
ค่ะ
ตั้งใจที่จะทุจริตคอร์รัปชันมีการวางแผนมีการวางระบบงานกันเป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ
แล้วคนที่เข้ามาร่วมในเครือข่ายนี้ก็จะมีทั้งตัวเจ้าหน้าที่รัฐเอง
ค่ะ
ที่ เป็นผู้ดูแลรักษางานที่เขาทำอยู่ซึ่งต้องการจะทุจริตเนี่ย แล้วก็มีทั้งตัวเจ้าหน้าที่นอกหน่วยงาน อาจจะมีทั้งผู้รักษากฎหมายด้วยนะผู้ตรวจสอบเรื่องคอร์รัปชันเข้ามาร่วม
ค่ะ
แต่จะมีภาคธุรกิจมีภาคการเมืองเนี่ยมันจะเป็นเครือข่ายของบุคคลเหล่านี้ ซึ่งพัฒนาให้
ค่ะ
ระบบการทุจริตขึ้นมา แล้วก็ปกป้องให้ระบบเหล่านี้เนี่ยทำงานอยู่อันนี้ก็คือลักษณะแรกเลย ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราวนะแต่เป็นระบบที่ถูกจัดตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะ
อืม
หาเงิน จากการทุจริตเป็นการ
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะที่สองที่เขาพูดถึงกันก็คือว่าเนื่องจากมันเป็นระบบเนี่ย <laughs> มันจะมีแนวปฏิบัติชัดเจนนะ ว่าถ้าต้องการที่จะหาสตางค์เนี่ยจะทำยังไงทำอย่างไรนะ
ค่ะ ยังไง
จะคิดราคาเท่าไหร่จะแบ่งกันอย่างไรเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ขึ้นมาเลยนะ
อืมค่ะ
ซึ่งตัวระบบงาน
ระบบคอร์รัปชันเออ
ตัวไอ้นี่แหละมันก็เลยจะเป็นคล้ายๆกับทำให้ตัวระบบเองเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วก็มีค่อนข้างที่จะนิ่งชัดเจน
ค่ะ อืม
แล้วก็มีเสถียรภาพนะครับ
ค่ะ
เช่น 30% ก็จะยืนพื้นไปเลยนะไปที่ตกลงรู้กันหมด
อ่า
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็เลยจะทำให้ตัวระบบเนี่ยสามารถที่จะยืนอยู่ได้
ค่ะ
แล้วก็จะไม่มีใครที่จะกล้าทำกล้าที่จะแปลกแยกออกไปเพราะว่าอันเนี้ยมันคือตัวที่ได้ถูกจัดตั้งขึ้นมา
อืม ค่ะ
ส่วนข้อที่3ที่เป็นข้อสังเกตก็คือว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าเราจะดูเนี่ยถ้าเราคอร์รัปชันบ่อยๆเนี่ยมันก็น่าจะเบื่อบ้างนะ <laughs> ใช่ไหมตังค์ก็ได้เยอะแล้ว
<laughs> อ๋อ
ถูกไหมมันน่าจะหยุดกันได้แล้วนะแต่ที่มันไม่หยุดเนี่ยเพราะมันมีเหตุผลอื่น
ค่ะ เออเงินไปไหน ค่ะ
เหตุผลอื่นก็คือเป้าหมายสุดท้ายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียว
อืม
แต่เป็นเรื่องของการสร้างอิทธิพลใช่ไหมในสังคมใช่ไหมซึ่งการสร้างอิทธิพลอันนี้มันก็ต้องใช้เงิน
อ่า ค่ะ ค่ะ
มีได้ตั้งแต่การสร้างอิทธิพลในทางการเมืองนะเช่นในเรื่องของการเลือกตั้งนะ
อ่า
หรือการสร้างอิทธิพลระดับท้องถิ่นนะเป็นระบบอุปถัมภ์อะไรต่างๆอะไรเนี่ยงั้นพวกนี้ต้องการใช้เงินเพราะฉะนั้นเงินเหล่านี้ที่มาจากระบบเหล่านี้ก็จะเป็นเป้าหมายสุดท้ายของการที่จะทำให้คอร์รัปชันอันเนี้ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ต่อเนื่อง
ซื้อเสียงอืม ค่ะ
อันนี้ก็คือ3ลักษณะ เพราะฉะนั้นถ้าเรานึกภาพออกเนี่ยมันก็จะมีไอ้ระบบอันนี้กระจายอยู่ในหน่วยงานต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็ทำงานไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้ปัญหาคอร์รัปชันมันไม่ไปไหนแล้วก็ยิ่งวันยิ่งจะมีมากขึ้น อันนี้ก็คือข้อคิดที่หนึ่ง
ค่ะ
ส่วนข้อคิดที่สองก็คือว่ารู้หรือไม่ว่าระบบเหล่านี้มันมี
ค่ะ
ระบบการป้องกันตนเองค่อนข้างจะเข้มแข็ง
อืมค่ะ
นึกภาพออกไหมก็คือเพราะว่ามันมีคนมาร่วมเยอะใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอมันมีคนมาร่วมเยอะก็หมายความว่ามีคนร่วมทำผิดเยอะ
ค่ะ
พอมีคนร่วมทำผิดเยอะเนี่ยแต่ละคนก็ต้องการที่จะปกป้องให้ระบบนี้เดินต่อไปใช่ไหมครับเพราะเป็นประโยชน์ส่วนตน
ค่ะ
แล้วถ้ามีการเปิดโปงและถูกจับได้เนี่ยก็จะช่วยกันคล้ายๆกันช่วยเหลือนะ ช่วยกันวิ่งเต้นช่วยใช้เส้นสายในระบบราชการในระบบยุติธรรมระบบการเมืองแม้กระทั่งสื่อมวลชนนะที่จะปกป้องให้ระบบเหล่านี้มัน
อืม ค่ะ อืมอืม
คล้ายๆกับว่าถูกกระทบกระเทือนน้อยที่สุดและสามารถที่จะไปต่อได้ อันนี้ก็คือ
ค่ะ
ลักษณะที่สอง ส่วนลักษณะที่สามซึ่งผมคิดว่ามันสำคัญมากๆเลยก็คือว่า
ค่ะ
ถ้าเผื่อการคอร์รัปชันมันเป็นรูปแบบนี้ เรากำลังดีลกับปัญหาที่เป็นปัญหาเชิงระบบ
ค่ะ
มีการจัดตั้งเลยนะ เพราะนั้นวิธีการแก้ไขปัญหาและหรือวิธีต่อสู้กับคอร์รัปชันที่เราใช้กันเป็นประจำเนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลการสร้างความโปร่งใสเนี่ยมันอาจจะเอื้อมไม่ถึง
ค่ะ ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ไง เพราะนั้นเราจะต้องมานั่งถึงคิดถึงวิธีใหม่นะ
อืมอืม
ที่ต้องแก้ไขปัญหาเหล่านี้ในต่างประเทศเนี่ยเขาจะทำเหมือนกับเป็นตำรวจจับผู้ร้ายเลยนะ
ค่ะ
เขาก็จะ
ค่ะ
ตั้งทีมสืบสวนสอบสวนเลยนะ ศึกษาอย่างละเอียดเลยว่าไอ้ระบบนี้ในกรมนี้ในกระทรวงนี้มันทำงานยังไง ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะทำงานยังไงกลไกปกป้องเป็นยังไงแบ่งมันยังไง พอมีข้อมูลครบเนี่ยก็จะเข้าทลายเลยนะครับดังนั้นอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราจะต้องคิดว่าถ้าเผื่อระบบของการทุจริตมันเป็นลักษณะการจัดตั้งแบบนี้เนี่ยการใช้เครื่องมือปกติที่เราเคยใช้
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลเรื่องของการสร้างความตระหนักรู้เรื่องของการให้รายงานทรัพย์สินต่างๆอาจจะเอื้อมไม่ถึง
อืมอืมอื
เพราะฉะนั้นจะต้องมีไอ้การเข้าไปโจมตีนะหรือเข้าไปเอาผิดกับระบบเหล่านี้อย่างตรงไปตรงมามากขึ้น
ม
อันนี้ก็คือสามข้อคิดที่ฝากไว้ในบทความวันนี้นะครับ
ค่ะ
ว่าเรากำลังสู้กับระบบนะเราไม่ได้สู้กับตัว
ค่ะ แม่
เราไม่ได้สู้กับแค่คนที่ทำผิด คนที่ทำผิดเป็นครั้งคราวแต่เรากำลังสู้กับระบบและระบบเหล่านี้มันก็มีโครงสร้างของมัน
ค่ะ
อันที่สองระบบเหล่านี้เข้มแข็งในการดูแลตัวเอง
ค่ะ
แต่อันที่สามก็คือว่าระบบแบบนี้หมายความว่าวิธีการที่เราใช้ในการต่อสู้การคอร์รัปชันที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดต้องเพิ่มในเรื่องของการเข้าไปดีลในระบบเหล่านี้โดยตรงครับ
ค่ะซึ่งดร.บัณฑิตชวนคุยประเด็นนี้นะคะแหมก็เข้ากับกรณีส่วยสติกเกอร์ที่ตอนนี้เป็นข่าวนะคะหลังจากที่คุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรว่าที่สสบัญชีรายชื่อของก้าวไกลก็มาเปิดประเด็นคือดิฉันก็เป็นหนึ่งในคนที่เคยทำงาน ITV 20 ปีผ่านมาแล้วนะเคยทำเรื่องของส่วยทางหลวงแล้วพอมาวันนี้จากข้อมูลที่ออกมานะคะก็คือแหมก็เข้าที่ดร.บัณฑิตบอกเลยล่ะมีเป็นระบบมีเป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่าใครจ่ายหรือว่าไม่จ่ายมีติดสติกเกอร์เนี่ยนะคะแล้วก็มีการไปประมาณตัวเลขนะว่าสมมติจ่ายคันละ 5,000 ต่อเดือนเนี่ยเดือนนึงนี่อาจจะมีเงินหมุนเวียนเป็นพันล้านบาท หลายคนก็รับรู้ก็เหมือนกับจะเปิดเผยนะเพราะว่าติดสติกเกอร์ทีนี้ระบบมันอย่างลากลึกมันเป็นขบวนการแล้วที่สำคัญก็คือไม่มีบัญชีไม่ต้องโอนเข้าบัญชีรับเงินเป็นรายประจำนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าสื่อไปเปิดโปงเนี่ยคนที่จะ โดนเรื่องของความผิดก็มักจะเป็นแบบคนที่รับเงินที่เป็นผู้น้อยเนาะไม่สาวไปถึงตัวใหญ่ๆสักทีไอการคอร์รัปชันที่เป็นระบบแบบนี้ค่ะที่เมื่อสักครู่บอกว่ามันจะต้องเข้าไปดูแลต้องไปแก้เนี่ยนะคะมันมีจุด มีปัญหาแล้วแหละแต่ว่าพอจะมีทางออกไหมคะในเมื่อมันเป็นระบบที่ฝังลึกมานานนะคะ
ผมคิดว่ามันมีทางออกมันอยู่ที่ความพร้อมที่จะทำเรื่องนี้อย่างจริงจัง
อืม
อย่างยกตัวอย่างถ้าเรามีหนึ่งระบบเดียวทำเป็นตัวอย่างเนี่ยแล้วเราสามารถทำได้เนี่ยมันก็จะสอนให้ระบบอื่นๆที่มีอยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะกลัวแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
นึกว่าตัวเองเราสามารถที่จะอยู่ได้เพราะฉะนั้นวิธีการก็เหมือนกับที่สมัยก่อน ไม่รู้คุณวรวีจำได้ไหมสมัยที่พวกมาเฟียมันดังๆในอเมริกา
อ่ะอ่ะอ่ะค่ะ
ใช่ไหมตำรวจก็ไม่กล้าจับแต่เขาก็จะมีการส่งนักสืบกองสืบสวนกลางไปเลยนะไปศึกษาเลยนะว่ามีใครอยู่บ้างทำยังไงส่งตังกันยังไงอะไรต่ออะไรเนี่ยเสร็จแล้วเขาก็เล่นเลย
ค่ะ อ่า ไปฝังตัวไปอะไรค่ะ ค่ะ
ส่วนคนใหญ่ๆที่เขาเล่นไม่ได้เพราะว่าอาจจะไม่ได้มายุ่งเกี่ยวแบบเห็นชัดๆเนี่ยเขาก็เล่นเรื่องภาษีเลยนะ
อืม
ก็คือว่า
ค่ะ
ทำไมรายได้มากขนาดนี้แล้วเสียภาษีบ้างหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมครับก็อย่างที่แองโกโปโดนไปก็เรื่องภาษีถูกไหม
ค่ะ
ใช่ไหม
อ่าค่ะ
อันนี้ก็เนี่ยเพราะฉะนั้นมันตัวอย่างมันมีให้เห็นว่าจริงๆแล้วถ้าเราศึกษาอย่างละเอียดและมีความตั้งใจจริงๆที่จะแก้ไขปัญหา
ค่ะ
ผมคิดว่า ความลับไม่มีในโลกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะสามารถที่จะทำได้เพียงแต่บ้านเราพูดถึงปัญหาได้แต่ไม่กล้าทำอะไรอันนี้คือประเด็น
ค่ะ
หรือยังไม่พยายามที่จะทำอะไร
อืม อืม
เพราะฉะนั้นที่ตัวอย่างที่ยกมามันก็เลยสะท้อนเลยนะว่าสิ่งเหล่านี้นี่คือตัวอย่างของระบบนะ
ค่ะ
ระบบที่มีอยู่ในหนึ่งหน่วยงานนะครับ
ค่ะ
แล้วมันก็จะมีระบบเหล่านี้อยู่ในอีกหลายๆหน่วยงานเลยนะครับ แล้วถ้าเราไม่ดีลกับระบบเหล่านี้โดยตรงนะมันก็จะไม่ไปไหนใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นข้อคิดว่าไอ้ที่เราทำแบบทางอ้อมๆเนี่ยนะ
อืม
ให้ความรู้นะวางแนวปฏิบัติที่ดีอะไรต่ออะไรเนี่ยก็คงจะมีผล
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วถ้าจะให้มันเกิดประสิทธิภาพจริงๆเนี่ยมันต้องดีลกับระบบแบบนี้โดยตรง ครับ
ค่ะมันเหมือนกับเราพลอยไปทำที่อื่นเขาเสียด้วยคืออย่างเช่นเนอะอย่างเช่นกรณีคดีสินบนหลายปีมาแล้วนะคะเรื่องมาจัดภาพยนตร์เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเนี่ยแต่ว่าต้องมาจ่ายเงินเป็นฝรั่งมาจ่ายเงินแล้วก็อาจถูกดำเนินคดีไปแล้วแหละแต่ว่าทีนี้ค่ะดรบัณฑิต ถามต่อนิดนึงก็คืออย่างเช่นส่วยจะเป็นส่วยรถบรรทุกหรือว่าเวลาเราทำผิดกฎจราจรแล้วต้องจ่ายเงินค่าปรับกันในริมถนนเนี่ยนะคะก็คือเพราะเราเองนั่นแหละเพราะคนประชาชนอย่างเราเราเนี่ยแหละทำผิดกฎหมายมันก็เลยเป็นช่องให้เราจะต้องยอมจ่ายมันต้องไปสร้างคือเห็นทาง ก็มีหลายคนก็พยายามจะรณรงค์นะคะซึ่งทางมูลนิธินโยบายสาธารณะเพื่อสังคมและธรรมาภิบาลนี่ก็พยายามรณรงค์เรื่องนี้แหละคือหนึ่งเราเองเราก็ต้องไม่โกงเราก็ต้องสุจริตก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะอยากจะฝากมุมมองช่วงนี้ว่าแล้วคนทั่วๆไปเนี่ย
ที่จริงผมคิดว่า มีส่วนหนึ่งที่เขา ไม่ยุ่งเกี่ยวกับภาครัฐเนี่ยเขาสามารถที่จะไปได้ แต่ส่วนใหญ่ที่เขาจะต้องยุ่งเกี่ยวเนี่ยเขาก็จะวางแนวปฏิบัตินะ
อืมค่ะ
ที่จะขีดเส้นว่าอะไรเขาจะทำอะไรที่เขาจะไม่ทำแน่นอนเลยบางคนก็เสียหายมากในแง่ที่ว่าเสียโอกาสในการทำธุรกิจหรือถูกแกล้งให้ชะลออะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็ต้องมีแผนปรับตัวซึ่งสมัยที่ผม
ค่ะค่ะ
เป็นประธานแนวร่วมปฏิบัติของภาคเอกชนในการต่อต้านการทุจริตที่เราเรียกว่า CCSCAC เนี่ย ที่ให้บริษัทเอกชนเอาวางแนวปฏิบัติในการต่อต้านการทุจริตแล้วก็
ค่ะ
ประพฤติตามนั้นเนี่ย หลายก็มีตัวอย่างหลาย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 อย่างที่ดีนะที่ตัวเองเคยถูกมาก
ค่ะ อืม
แล้วตอนนี้เปลี่ยนนิสัยแล้ว
ค่ะ อาค่ะ
ยกตัวอย่างมีบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทต่างประเทศนะ
ค่ะ ค่ะ
มาขอชนตัวเนี้ย แล้วเป็นบริษัทก่อสร้างด้วย ใช่ไหม
เออ
ผมก็บอกว่าคุณจะไหวเหรอเขาบอกผม
ค่ะ
ตัดสินใจเรียบร้อยแล้วผมจึงจะเข้ามาร่วมกับโครงการนี้ซึ่งก็ดีมากเขาก็มาเซ็นนะว่าจะปฏิบัติตามแนวปฏิบัติไม่ให้สินบน
อืม อา
พอ2-3 ปีเจอกันผมก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าเขาสบายเลยตอนนี้เขานอนหลับทุกวันนะไม่มีปัญหาถามว่าแล้วทำยังไงเขาบอกว่าตอนนี้เขาก็เลยลดการทำธุรกิจกับภาครัฐลง
ค่ะ ค่ะ โอ้
ก็รับงานเฉพาะแค่ภาคเอกชนเป็นหลักอันนี้แบบเนี้ย
อืม ใช่เอกชน
นี่คือการปรับวิธีการทำงานใช่ไหมครับ
อืม
มันก็เลยทำให้ pressure ต่างๆลดลงไปเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ภาคธุรกิจเองประสบปัญหามากเราจะต้องปรับตัวแต่หลายคนก็ไม่อยากที่จะต้องไปมีส่วนร่วมนะเพราะฉะนั้นไอ้แบบนี้ชัดเจนเลยว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้จะหนีไปไหนอ่ะถูกไหมโอ้มันถนนมันก็ต้องใช้
ค่ะ
แต่มันก็จะมีแนวปฏิบัติที่เราสามารถที่จะดูได้นะครับ
เออ
ในการเปิดโปงนี่ก็เป็นตัวหนึ่งแต่มันก็ไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาแต่การศึกษาให้เข้าใจแล้วก็ ยกออกไปทั้งกองเลยอันนี้มันน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีกว่าครับ
ค่ะค่ะคือหลายชาติเขาก็ทำได้แล้วเนอะเราต้องทำได้สินะคะถ้าจะทำอย่างจริงๆจังๆอ่ะ
ใช่ครับอย่างสมัยก่อนเนี่ย
ฝากดรบัณฑิต
กับ
ค่ะ เช่นค่ะเช่นค่ะสมัยก่อนค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยมันก็มีปัญหาอย่างนี้กับหลายๆหลายๆประเทศเลยนะ แต่เขาก็พยายามแก้ไขกันได้อย่างที่ผมยกตัวอย่างนะฮ่องกงสิงคโปร์เกาหลีใต้
ค่ะ อืม
เคยมีปัญหา
ค่ะ ค่ะ งั้นช่วงท้ายๆอาจจะให้ดร.บัณฑิตฝากไปรัฐบาลไหนๆก็ลงนาม MOU แล้วไปอยู่ข้อที่7จะทำจริงจังมันจะต้องมีตรวจวัดผลแล้วก็ประเมินกันยังไงต่อไปบ้างไหมคะดร.บัณฑิต
ก็คือจริงๆแล้วผมคิดว่าความตั้งใจอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับ และรัฐบาลก็เขียนเอาไว้ชัดเจนว่าต้องการจะใช้วิธีการเปิดเผยข้อมูลสร้างความโปร่งใสเนี่ยซึ่งมันตรงประเด็นเลย
ค่ะ
แต่เนื่องจากสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีการศึกษามาพอสมควรทั้งในหน่วยงานราชการเองแล้วก็ในหน่วยงานเอกชนรวมถึงในต่างประเทศด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่ารัฐน่าจะพยายามระดมสมองนะของประสบการณ์เหล่านี้
ค่ะ
ที่จะมาดูซิว่า
ค่ะ
แนวทางไหนมันจะสามารถตรงจุดที่สุด และมันก็จะทำให้งานของรัฐบาลเนี่ยสามารถเดินต่อได้เร็ว นะครับไม่
ค่ะ
ถูกดึงให้ช้าลง
ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอขอบพระคุณนะคะดร.บัณฑิตนะคะ ที่มาพูดคุยกับเรานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ